สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทำอะไรเอ่ย มาดูกันเลยนะคะ ทายสิคะทำอะไรเอ่ย มีน้ำปูน กินกับหมากแช่ไว้ด้วย ใบเตย เฉลยนะคะ จะทำขนมเปียกปูนใบเตยค่ะ ส่วนผสมมีเกลือ กะทิกล่องนะคะ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้า นะคะ ใบเตยหั่นล้างสะอาด สิบห้าใบ ถั่วดำแช่หนึ่งคืนต้มจนเปื่อยนะคะ ต้มครึ่งชั่วโมง น้ำตาลปี๊บ เกลือหนึ่งช้อนชา มะพร้าวอ่อนนะคะ มะพร้าวอ่อน น้ำปูนใสแช่ไว้ทั้งคืน แล้วก็ตักที่ใสๆออกมาได้แค่นี้นะคะ เวลาตักก็เราจะช้อนฝ้าออกก่อนนะคะ ฝ้า อันนี้ อันนี้ฝ้านะคะ ฝ้า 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 นี่ตักไปบ้างแล้ว แล้วก็ช้อนเอาแต่ใสๆแบบนี้นะคะ มาใส่อย่างนี้ ช้อนเบาๆนะคะ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วิธีทำน้ำปูนใส เอาปูนแดงประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แช่น้ำไว้ทั้งคืน ใส่น้ำให้เต็ม แล้วพอเช้ามาก็ช้อนฝ้าออก แล้วก็ช้อนเอาแต่น้ำใสๆนะคะ ขุ่นๆไม่เอา เอามาใส่แล้วก็พักไว้ ถ้าเกิดฝ้าในนี้อีกก็ช้อนออกอีกนะคะ เกิดฝ้าอีกก็ช้อนออกอีก จนได้น้ำใสจริงๆนะคะ เวลาใช้ก็เทเอาแต่ส่วนที่ใสๆ ก้นที่ยังขุ่นอยู่ก็ไม่เอานะคะ เพราะถ้ากินขุ่นๆอาจจะเป็นนิ่วได้นะคะ ต่อไปเราจะนำใบเตย ที่ล้างสะอาดไปปั่น จะไปใช้เครื่องปั่นนะคะ ปั่นกับน้ำปูนใส ซึ่งใสสะอาดอันไหนเป็นฝ้าหรือตะกอนจะไม่เอานะคะ ตามไปดูเลยค่ะ จะไปปั่นให้ดูนะคะ อ่าเรามาปั่นใบเตยกันเลยนะคะ เอาใบเตยใส่เครื่องปั่นนะคะ ใบเตยล้างสะอาด ใส่เครื่องปั่นจน ประมาณสิบห้าใบหรือยี่สิบใบก็ได้นะคะ อันนี้ใบเตยปลูกเองข้างบ้าน ปลอดสารพิษแน่นอน หลังจากนั้นก็เอาน้ำปูนใสที่เราช้อนใสๆไว้แล้วนะคะ เอามาใส่ อ่าใช้ถ้วยตัก ใส่พอประมาณให้ปั่นได้คล่องๆนะคะ ไม่ต้องล้นมาก พอมีน้ำอ่าประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นปิดฝา ฝาเราหายไปแล้ว ก็เริ่มปั่นเลย เปิดสวิตช์นะคะ อ่า ปั่นมาเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยละเอียดยิบ เอามาเทใส่กระชอนนะคะ น้ำเขียวดีมากเลย ต่อไปเรามาผสมส่วนผสมกันนะคะ แป้งข้าวเจ้า สี่ช้อนโต๊ะ เราจะทำกินไม่เยอะนะคะ ทำกินในครอบครัว สี่ช้อนโต๊ะพอนะคะ หลังจากนั้นก็ แป้งมัน เพื่อให้ขนมนิ่มนะคะ ไม่แข็งกระด้าง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปก็ แป้งเท้า หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นก็ น้ำตาล น้ำตาลปี๊บนะคะ หนึ่ง สองช้อนโต๊ะนะคะ ใครชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลทรายแดงได้อีกนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบหวานก็เอา แค่ แค่นี้ก็พอนะคะ ต่อไป กะทิกล่องนะคะ ประมาณ ครึ่งกล่อง สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ มิลลิลิตร หรือหนึ่งถ้วย นะคะ เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ เกลือหนึ่งช้อนชา เพื่อให้รสชาติแหลมขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใช้ทัพพีคน นี่นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้น้ำตาลละลายให้หมดนะคะ ใช้มือก็ได้นะคะ ใครใช้มือ ขยำหรือนวดก็ได้นะคะ หลังจากแป้งละลายกับน้ำตาลแล้วนะคะ เราก็ใส่ ใบเตย น้ำใบเตยของเรานะคะ หนึ่งถ้วย นี่นะคะ เขียว เขียว เขียวแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็คนให้ คนไปเรื่อยๆ ให้เข้ากัน ตอนนี้สีสวย อ่า ดู ดูสีนะคะ มองเห็นไหมคะ ต่อไปเรามากรองส่วนผสมทั้งหมดกันนะคะ เผื่อมีขี้ฝุ่นจากแป้ง หรือเศษใบเตยร่วงลงไปนะคะ เทใส่กระชอนถี่ๆเลยค่ะรอบนี้ เพื่อให้ตัวขนมสะอาดไม่มีขี้ผงนะคะ อ่า เรียบร้อย มีเศษใบเตยนิดหน่อยนะคะ กับเศษผงดำๆ อันนี้เอาไปทิ้งเลยค่ะ หลังจากนั้นนำส่วนผสมที่สะอาดแล้วไปใส่กระทะที่ตั้งไฟไว้นะคะ จะใช้เวลากวน กวนไปเรื่อยๆนะคะ อ้าว มาแล้วนะคะ ส่วนผสมเราเต็มชามเลย กระทะนี้ก็ร้อนแล้ว กวน ใช้ทัพพีไม้กวนนะคะ กวนไปเรื่อยๆ จนแป้งหรือส่วนผสมสุกนะคะ เนื้อใสและก็หนืดๆนะคะ เวลากวนให้ปลายทัพพีไม้ถึงก้นกระทะนะคะ จะได้ไม่ติด ขนมไม่ติดก้นกระทะนะคะ กวนตลอดเวลา ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ใช้ไฟอ่อน ใช้ไฟปานกลาง ตอนแรกๆนะคะ แล้วพอเริ่มหนืดแล้วค่อยลดลงเป็นไฟอ่อน อ่อนหน่อยนะคะ จนได้ที่ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ไฟปานกลางช่วงแรก ช่วงหลังใช้ไฟอ่อนนะคะ ต่อไปเรามาขูดหน้ารอนะคะ หน้าจะมีถั่วดำต้มซึ่งเสร็จแล้วกับมะพร้าวอ่อนนะคะ มะพร้าวอ่อน ใช้ที่ขูดที่เป็นเส้นก็ได้ หรือไม่มีก็ใช้ช้อนก็ได้นะคะ ขูดไปเรื่อยๆ เป็นเส้นยาวๆนะคะ ผ่านไป ยี่สิบ กว่านาทีนะคะ ก็จะเห็นว่าหนืดแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วยัง ก็ดูว่าถ้าเกี่ยแล้วไม่ติดกระทะแบบนี้นะคะ แปลว่าใช้ได้ หรือจะเอาแป้งนี้ตักสักช้อนหนึ่งไปใส่ในถ้วย แล้วก็เอาน้ำ น้ำสะอาดใส่ลงไปในถ้วย ถ้าไม่ละลาย ก็แปลว่าใช้ได้นะคะ วิธีทดสอบ อย่างนี้ไม่ติดกระทะแล้วนะคะ ถือว่าใช้ได้แล้ว ตักใส่ภาชนะที่จะทำขนมได้เลยค่ะ ที่จะจัดเป็นขนมได้เลยนะคะ ยกขึ้น อ่า เราจะตักใส่ภาชนะเราเลยนะคะ จะจัดเป็นสามถ้วยกับหนึ่งถาดนะคะ อันนี้นะคะ อ่า มาดูกันเลยค่ะ ร้อนๆ ตักแต่ตักตั้งแต่แป้งยังร้อนๆนะคะ ก็จะดีมากสักครึ่งค่อนค่อนถ้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แต่งหน้าเลย เอามะพร้าวสีขาวลงก่อนนะคะ ใช้มือเลย เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะคะ อืม เอาหน้าให้ เยอะๆ ทำกินเอง ทำรับประทานเองนะคะ ใส่เครื่องเต็มที่ นี่นะคะ โรยให้เรียบร้อย ทั้งสี่ สี่ถ้วยเลย หลังจากนั้นก็จะประดับด้วยถั่วดำต้มสุก เปื่อยนะคะ อ่า มาชิมกันเลยค่ะ เอาถ้วยไหนดีคะ เอาถ้วยกลางดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแบ่ง แบ่งออกมานะคะ จะได้ไม่น่าเกลียด อืม อ่ามาชิมกันเลยนะคะ นี่นะคะ รสชาติ หวานละไม หวานละมุน หอมใบเตย ไม่หวานจัดนะคะ ทานเพื่อสุขภาพมีธัญพืชด้วย ต่อไปลองมะพร้าวอ่อนหน่อย อร่อยค่ะ หอมดี อืม เน้นแป้งกับถั่วนะคะ เยี่ยมค่ะ รสชาติดี หวานกลมกล่อม ไม่หวานจัด หอมใบเตย มัน แล้วก็มีธัญพืชเคี้ยวมีประโยชน์นะคะ เช่นถั่วดำ มะพร้าวอ่อน ก็เป็นการทำรับประทานเองง่ายๆนะคะ รูปแบบแบบรับประทานเอง เดี๋ยวจะวิ่งเอาไปแจกป้าๆ ญาติพี่น้องนะคะ บังคับให้ท่านกิน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ